คลิปนี้จะมาคุยกันว่า iPhone 12 ในช่วงปี 2023 นี้นะครับผมยังคงน่าใช้อยู่หรือเปล่าเผื่อใครอยากจะซื้อมาใช้เป็นแบบมือหนึ่งจะได้ตัดสินใจกันถูกนะครับผมตามความเห็นของตี๋ ice อาตี๋รีวิวนะครับผมไป เอาจริงสำหรับ iPhone 12 นะครับผมถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ถูกถามกันเข้ามาเยอะมากๆทั้งในฝั่งของ YouTube ในฝั่งของ Facebook รวมไปถึง TikTok ตอนไลฟ์สดเนี่ยก็มีคนถามกันเข้ามาเยอะมากพี่ 12 ยังไหวไหมยังโอเคหรือเปล่าจะซื้อมาใช้เลยดีไหมหรือว่าจะยังไงดีนะครับโอ้โหถามมาเยอะมากเลยจะทำคลิปนะครับออกมาเต็มๆเล่ากันอีกสักหนึ่งรอบในช่วงปี 2023 แล้วกันนะครับว่าเผื่อใครจะซื้อในช่วงนี้เนี่ยต้องพิจารณายังไงบ้างตามความรู้สึกหรือว่าความคิดเห็นของตี๋ ice ที่ได้ใช้งานกับตัวของ iPhone 12 ตัวนี้มานะครับผมอย่างแรกก็คือ iPhone 12 ตอนนี้นะครับผมถ้านับในเรื่องของการเปิดตัวมานะครับผมก็ช่วงปี 2020 นะฮะตอนนี้ก็ 2021 22 23 นะครับผมประมาณเกือบ 3 ปีแล้วนะที่เปิดตัวมาและซึ่งถือว่าเป็น iPhone รุ่นที่ยังคงวางขายอยู่นะครับเป็นรุ่นแบบว่ารุ่นต่ำสุดเลยที่ยังขายตอนนี้ของ Apple นะครับผมถ้ายังไม่นับตอน iPhone 15 เปิดตัวมานะอันนี้ยังไม่มี 15 เปิดตัวมามันยังคงวางขายอยู่เป็นรุ่นสุดท้ายเลยซึ่งราคาตอนนี้ก็ลดหลั่นลงมาจากเปิดตัว 29,000 ตอนนี้จะเหลือสักประมาณ 24,000 ประมาณนั้นนะครับผมบางคนก็อาจจะหาได้ถูกกว่านี้หรือว่าถ้าใครแอบไปรอในฝั่งของ TikTok อาตี๋รีวิวนะครับผมตอนไลฟ์สดเนี่ยราคาจะถูกกว่าลงกว่านี้สัก 20,000 หรือบางทีไม่ถึง 20,000 ด้วยนะครับก็แวะไปดูกันได้อันนี้ชี้เป้าไปก่อนเลยแล้วกันเนาะ <laughs> นะก็เลยอยากจะวกขึ้นมาคุยกันนะครับผมว่าเอ๊ะทำไม 12 ตัวนี้เนี่ยหลายคนถึงตามหาเนาะอย่างแรกก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับดีไซน์ของ iPhone 12 ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นดีไซน์ที่เป็นขอบเหลี่ยมเป็นยุคบุกเบิกของขอบเหลี่ยมแบบหน้าจอเต็มมาก่อนแล้วกันแต่ผมก็เป็นตัวชูปึ๊กปึ๊กปึ๊กไล่ขึ้นมาเป็นตัวของ 14 เพราะฉะนั้นนะครับดีไซน์ขอบเหลี่ยมแบบนี้ของ iPhone 12 นะครับถือว่ายังคงเป็นดีไซน์ที่แน่นอนทันสมัยอยู่แล้วแหละนะครับ iPhone 14 ก็ยังเป็นขอบเหลี่ยมแบบนี้ iPhone 15 ก็น่าจะมีมนขึ้นมาเล็กน้อยแต่ก็ยังคงเป็นดีไซน์แบบนี้นะครับถือว่าทันสมัยนะใครซื้อใครเอาไปใช้อยู่เนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราจับ iPhone ที่ยังคงทันยุคทันสมัย ขอบเหลี่ยมๆแบบนี้และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างเผื่อใครจะซื้อไปใส่เคสต่างๆนะครับเคสของ iPhone เนี่ยบอกเลยว่าเป็นแบรนด์หนึ่งที่หาเคสมาใส่ง่ายมากๆนะอย่างถึงแม้จะตกรุ่นไปสัก 3 4 3 5 6 7 ปีอย่าง iPhone 6 iPhone 7 ตอนเนี้ยก็ยังมีเคสขายและหาง่ายมากๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อ accessory เสริมมาอย่างเคสเนี่ยก็ยังคงหาใส่ด้วยกันได้ถึงแม้ว่าจะตกรุ่นไปแล้วก็ตามนะครับผมและเรื่องของการจับการถือนะด้วยขนาดประมาณนี้ของ iPhone 12 นะครับผมด้วยหน้าจอ 6.1 นิ้วขนาดประมาณนี้นะผู้ชายก็ถือได้ผู้หญิงก็ถือดีนะครับอ่ะดูประมาณเนี้ยเดี๋ยวไอ้ถือนะประมาณนี้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บกำรอบได้สบายไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปในปี 2023 นะเพราะว่าบางทีหลายคนเนี่ยคิดว่าปี 2023 โอ้ต้องหน้าจอระดับ 6.5 6.7 6 จุดอะไรขึ้นไป อันนั้นก็อาจจะเป็นตัว top ๆไปแต่ถือว่าตัวระดับกลางๆเนี่ย 6.1 นิ้วถือว่าเป็นอะไรที่ ถือได้สะดวกสบายไม่หนักจนเกินไป อันนี้ถ้าใครชอบอ่ะลองคอมเมนต์หน่อยละกันว่าชอบหน้าจอ 6.1 นิ้วไหมหรือว่าอยากกระโดดไป 6.7 นิ้วอะไรก็ว่ากันไปนะแวะคอมเมนต์หน่อยละกันแต่ว่า 6.1 นิ้วเนี่ยตี๋ ice ก็ถือว่า กำลังสบายมือไม่หนักมากถือดูหนังดูซีรีส์มือเดียวก็ยังสบายๆอ่ะนะอันนี้คือในแง่ของการจับการถือแล้วก็ดีไซน์ภายนอกโดยรวมนะครับดึงไปถึงถ้าขยับขึ้นมาที่หน้าจอล่ะบางคนบอกว่าปี 2023 แล้วเนี่ยโอ้โหหน้าจอในฝั่งของ Android เขาไปไหนต่อไหนกันแล้วหรือว่าในฝั่งของ iPhone ก็ตามเขาก็ไปไหนต่อไหนกันแล้วนะอย่าง iPhone 12 ตัวนี้แหละเฮ้ยเอามาใช้ในแง่ของการใช้หน้าจอมัน work อยู่หรือเปล่านะครับอย่างแรกก็คือหน้าจอของเขานะบอกเลยว่าเฮ้ยมันยัง work เพราะว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเปลี่ยนแปลงในแง่ของรุ่นธรรมดาและได้หน้าจอที่สวยๆ คมๆ อย่างกับรุ่น Pro อย่างกับรุ่นแพงขึ้นมานะครับเป็นหน้าจอ Super Retina XDR หรือพูดง่ายๆก็คือเป็น OLED นั่นเองนะครับจอสวยๆ คมๆ สีดำดำสนิทได้แบบ ดูหนังฟิน นะ13 14 ตอนนี้เขาก็ยังเป็น Super Retina XDR เหมือนกันนะครับยกเว้นแค่ตัว Pro ที่เขาใส่ตัวโปรโมชั่นเข้ามาเสริมๆไปนะครับแต่เรื่องความสวยความสีสันคมชัดเนี่ยยังถือว่าตามสมัยนะฮะเขาเรียกว่าตามสมัยไหมเขาเรียกว่า ยังทันสมัยอยู่แล้วกัน แต่ติดอยู่อย่างเดียวนิดนึงก็คือหน้าจอของเขานะครับผมยังคงเป็นแบบ 60 เฮิร์ตซ์เอาจริงรุ่นธรรมดาในฝั่งของตัว 14 ก็ยังเป็น 60 เฮิร์ตซ์เหมือนเดิมนี่แหละ <laughs> แต่ในฝั่งของ Android เขาไปสัก 90 120 เฮิร์ตซ์กันแล้วในราคาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ต้องวัดใจกันแล้วล่ะว่าผู้ใช้งานหรือว่าเพื่อนๆเอาไปใช้งานเนี่ยใส่ใจกับความเป็น1จอย <laughs> 1จอยแล้วในความใส่ใจในความเป็น 120 เฮิร์ตซ์หรือเปล่านะครับแต่ถามว่า 60 เฮิร์ตซ์ของ iPhone เนี่ยมันก็ถือว่าลื่นๆแล้วนะเอาไปดูหนังดูซีรีส์บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนแต่ถ้าเอาไปออกแดดนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันเป็น Super Retina XDR ใส่รุ่นธรรมดาเป็น gen แรกๆนะครับผมอาจจะไม่ได้มีเขาเรียกว่ากำลัง nit เนี่ยที่จะสู้แดดกลางวันสักเท่าไหร่นะครับผมอาจจะต้องเปิดเร่งแสงสุดๆแล้วมันก็จะเปลืองแบตเตอรี่เสริมเพิ่มเติมขึ้นไปนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนอาจจะไม่ได้สู้แดดมากขนาดนั้นนะครับผมรวมไปถึงเสริมในฝั่งของฟิล์มหน้าจอก็ยังคงหาง่ายเหมือนเดิมนะครับมีหลายรุ่นหลายแบรนด์ออกมารองรับ iPhone 12 อยู่นะครับถึงแม้จะตกรุ่นมาหลายปีแล้วก็ตามยังคงหาง่ายอยู่เหมือนกันนะครับโฟกัสเอ่ย Amazing Thing เอ่ยนู่นนี่นั่นนะครับมีเพียบเลยนะก็ลองไปหากันได้นะครับขยับเข้ามาที่ด้านในนิดนึงนะครับในหัวใจของมือถือก็คือเรื่องของ CPU นะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้ชิปเป็น A14 Bionic นะครับพร้อมแรมอยู่ที่4 จิกด้วยนะซึ่งมันก็ยังคงถือว่าเล่นได้ลื่นๆเล่นได้แรงๆยิ่งโซเชียลทั่วไปบอกเลยว่าไหวๆนะครับสบายๆเล่น Facebook YouTube Twitter TikTok ไถๆปัดๆกันไปนะครับผมในเรื่องของระบบต่างๆ iOS นะครับผมก็รองรับเป็น iOS รุ่นใหม่ล่าสุด 16.5 16.10 คิดว่า iOS 17 ก็ได้ไปอยู่สบายๆเผลอๆ18 ก็ยังได้ไป 19 ก็ยังได้ไปนะครับผมเพราะว่าอายุการใช้งานอายุการอัปเดตของ iOS แต่ละทีใน iPhone ที่เปิดแต่ละรอบนะครับผมก็สักประมาณ 5 ปี 6 ปีขึ้นไป ตอนนี้เพิ่ง 3 ปีอยู่เลยนะครับอีก 3 ปีนู่นนะฮะที่จะได้ไปต่อ iOS นะครับสบายๆไว้ใจได้ในตัวของ iPhone อยู่แล้ว และถ้าถามว่าเฮ้ยถ้าเอาไปเล่นเกมล่ะ ยังไหวอยู่หรือเปล่ากับ A14 ในปี 2023 เพราะว่ารุ่นใหม่ๆก็เป็น A16 กันแล้วเนาะ จากที่ลองเอาไปเล่นมานะครับในฝั่งของ ROV ในฝั่งของ PUBG Call of Duty ต่างๆ หรือว่าเกมอย่างเช่น Genshin Impact อย่างเงี้ยนะครับผมปรับสุดเนี่ยไหวนะ ไหวนะในฝั่งของ ROV PUBG Call of Duty นะไหว Genshin Impact ก็ไหวแต่ถ้าเป็นเกมชุดจัดเต็มอย่างใหญ่อย่าง Genshin Impact อย่างเงี้ยอาจจะเล่นได้นานมากนะเพราะว่าชิปเขาก็ยังคงมีติดอยู่นิดนึงนะครับถึงแม้ว่าจะอัปเดต patch มาแล้วก็ตามนะครับผมติดอยู่นิดนึงแต่อาจจะเล่นสักกลางๆในฝั่งของเกม high อย่างนั้นน่ะไหวแน่นอนนะครับแต่เกมพวก ROV เงี้ยโอ้โหสบายมากเล่นได้ปรึ๊ดๆสบายๆ frame rate เกาะ60 frame rate อยู่แล้วนะครับผมแต่อันนี้ติดอยู่นิดนึงก็คือ อาจจะถ้าอยากจะให้เล่นนานแล้วก็หน้าจอไม่ได้ drop นะครับผมอาจจะเปิดแสงสัก 60-70% อย่าเปิดแสงสุดนะครับผมเพราะว่าแสงสุดเนี่ยมันจะกินพลังงานพอตัวแล้วก็จะเกิดการ drop ของหน้าจอลงมาได้นะครับอันนี้แนะนำก็คือเปิดสัก 60-70 ในการเล่นและกันในเรื่องของแสงหน้าจอนะครับขยับมาในฝั่งของการถ่ายรูปกันบ้างนะครับผมอันนี้สเปคของ iPhone รุ่นล่างๆลงมาเนี่ยจำได้ง่ายๆมากๆเลยก็คือ 12 12 12 นะครับผมตัวนี้มีกล้องอยู่ 3 ตัวนะกล้องหลัง 2 กล้องหน้า 1 นะครับ12 ล้านเหมือนกันหมดและการเรียงกล้องของ iPhone 12 นะครับผมจะเป็นแนวตรงแบบนี้นะครับแนวตรงแบบนี้เลยถ้าเป็น 13 มาจะเป็นแนวทะแยง 14 มาจะเป็นแนวทะแยงนะครับผมก็จะยังคง มองออกหน่อยว่าเป็นรุ่นเก่านะฮะจะยังเป็นคมแนวตรงแบบนี้นะครับแต่ถือว่าเฮ้ยกล้อง iPhone 12 เนี่ยไม่ถือว่าเป็นรองนะ เอาเรื่องด้วยเหมือนกันนะครับผมซึ่งถ้าการใช้กล้องหลักของ iPhone 12 เนี่ยถือว่าวัดแสงต่างๆออกมาได้ดีเลยนะครับผมอาจจะมี over บ้างในบางจุดอันนี้ถือว่าเป็น character หรือเปล่าวะ <laughs> หรือว่าเป็น character ของ iPhone หรือเปล่าเพราะว่าการวัดแสงแต่ทีบางทีมันจะ over หน้ามันจะ glow ไปหน่อยบางคนก็ชอบบางคนก็รู้สึกว่าแปลกๆนะครับ อันนี้เนี่ยก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันว่ารู้สึกว่าโอเคไหมแต่สำหรับตี๋ ice ก็13 12 ทำได้ประมาณนี้นะครับผมก็ยังถือว่าเอาไปแต่งปรับๆเล็กๆน้อยๆนะครับยังไงถ้าใครซื้อ iPhone มาเนี่ยยังไงก็ต้องเสริมเข้าโปรแกรม แต่งภาพเพิ่มอยู่แล้วเพราะว่าภาพมันจะดูสดดูจริงจนเกินไปนะครับอาจไปเสริมเติมเท่าไหร่ก็ใช้ลงโซเชียลได้เลยนะสวยๆอยู่แล้วนะครับรวมถึง ultra wide ด้วยนะเอามาเพื่อเก็บในฝั่งของมุมมองกว้างขึ้นสบายๆถือว่าเก็บแสงเก็บสีเก็บสันได้ดีเลยนะครับแต่ถ้าเจอในตอนกลางคืนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามี noise บ้างในบางจุดนะถึงแม้ว่าจะมีโหมดในฝั่งของการถ่ายภาพกลางคืนก็ตามแต่ถ้าให้เทียบเคียงในฝั่งของ iPhone 13 หรือว่า iPhone 14 เฮ้ยมันก็ถือว่า คู่คี่สูสีได้เลยนะครับไม่ได้ด้อยกว่า 13 14 มากเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันก็จะ gen ๆคล้ายๆกันต่างกันเล็กๆรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจริงๆนะครับและที่ชอบหนึ่งอย่างก็คืองานวิดีโอของ iPhone 12 นี่แหละจากที่หลายๆคนที่ดูคลิปตี๋ ice เนาะก็น่าจะรู้ว่าเรื่องของวิดีโอเนี่ยในฝั่งของ iPhone เนี่ยถือว่ากินขาดเลยนะและถ้าตัวของ iPhone 12 เนี่ยมันมีการอัปเกรดในฝั่งของจาก 11 ขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บทำให้การถ่ายวิดีโอนะครับเก็บแสงได้ดีขึ้น เรื่องของความนิ่งเนี่ยก็จะนิ่งมากขึ้นกว่ารุ่นเก่าๆอย่าง 11 อย่าง XS XR อะไรเงี้ยนะเสริมกันไปแต่ถ้าไปเทียบกับ 13 14 เนี่ยโอ้โห 13 14 มันถูกอัปเกรดในเรื่องความนิ่งขึ้นมาเยอะนะครับผมอาจจะเทียบไม่สู้เท่า 13 14 แต่ถามว่าถ้าเอาแบบว่าใช้งานได้เลยนะ แค่ 12 เนี่ยก็จบงานหลาย ๆ งานได้เลยนะ ถ้าใครแบบว่าเป็นคอวิดีโอถ่าย vlog ตัวเองนะ 4K 60 frame rate นิ่ง ๆ นะฮะ โอ้โห bitrate ต่างๆ รวมไปถึงความนิ่งเนี่ย เอาเรื่องเลยสำหรับงานวิดีโอของ 12 นะฮะ และอีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกว่า iPhone 12 เนี่ยก็ถือว่านำสมัยนะครับผมเรียกว่าก็ตามสมัยตอนนี้เลยก็คือเรื่องของการใช้งาน 5G ได้นะครับนี่ตัวนี้ 5G เป็นครั้งแรกนะครับ แต่บอกเลยว่าการได้ 5G เป็นครั้งแรกนะครับมันก็จะแลกเปลี่ยนมากับบางอย่างก็คืออาจจะยังคงกินพลังงานเวลาเปิด 5G พอสมควรนะครับ มันใช้ได้ไหมใช้ได้ แต่เอาจริงคือไม่ค่อยแนะนำในการใช้งาน 5G กับตัวของ iPhone 12 สักเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็น 5G เจนแรก แล้วก็มันจะกินพลังงาน แล้วก็อาจจะใช้ iPhone ของเราได้น้อยลงถ้าจริงๆ 4G มันก็ถือว่าเร็วแล้วนะใช้ 4G ก็ได้นะนี่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถึงแม้จะใช้ได้นะครับรวมไปถึงเรื่องของ Wi-Fi ตัวนี้ก็ได้ Wi-Fi 6 นะฮะในการดาวน์โหลดต่างๆ ก็ถือว่าเร็วแรงในแง่ของตัวเราเตอร์ Wi-Fi ที่ปล่อย Wi-Fi 6 เข้ามานะครับรองรับได้เลย นอกจากนี้มีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่ารุ่น 12 ก็เฮ้ยเป็นไฮไลท์มากกว่ารุ่นเก่าๆ ก็คือนี่มีตัวของ MagSafe นะครับผมเป็นตัวแบตเตอรี่ เป็นตัวเอาไว้ชาร์จ wireless นะครับด้วยการแปะแม่เหล็กแปะเข้าไปนะทั้งตัวอะแดปเตอร์ชาร์จเอยหรือว่าเป็นตัวของหัวชาร์จเป็น MagSafe เอยหรือว่าเป็น power bank MagSafe ก็ตามนะครับซึ่งก็มีหลายแบรนด์ที่ทำ power bank MagSafe ออกมาอย่าง eLoop เอยนะครับผมที่มี EW55 EW52 ต่างๆ ที่คอยแปะๆกันไปเพื่อชาร์จด้วยความสะดวกสบายตรงนั้นไปนะครับ 12 เนี่ยเป็นตัวที่มีอยู่ในตัวแล้วก็ไล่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 ขึ้นไปนะครับผม ถือว่าสะดวกสบายในแง่ของการชาร์จ wireless ด้วยแล้วกัน แล้วถ้าจากที่ไอ้เล่ารวมๆตรงนี้นะครับผมถามว่าเฮ้ยแนะนำในปี 2023 ไหมนะครับผมถ้าใครที่จะกระโดดมาจากซัก iPhone 6 iPhone 7 เนี่ยแล้วเล็งๆเป็น iPhone 12 เป็นเครื่องแบบว่าโอ้โหครั้งแรกเลยแล้วกัน ก็ถือว่าเฮ้ยราคาที่จะได้เนี่ยถ้าไปดูในฝั่ง TikTok อาตี๋รีวิวนะ ถ้าได้ราคานี้มาเนี่ยถ้าเป็นซักความจุ 128 แล้วกัน ยังไงก็ยังโอเคอยู่นะครับผมถ้าได้ราคาที่มันถูกๆมากๆด้วย ก็ยังคุ้มอยู่นะ ยังไปต่อได้อีกหลายปีหน้าจอเป็น panel ใหม่ เล่นได้ยาวๆ work work เลยนะครับถ้ากระโดดมาจากรุ่น สักต่ำๆนะแต่ถ้าใช้สัก 11 อยู่เนี่ยอันนี้อาจจะแนะนำให้ข้ามไปสัก 13 หรือ 14 ไปจะดีกว่านะถ้าใครแบบว่าพิจารณากันอยู่นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันหรือว่าใครอยากจะให้เล่าตรงไหนเพิ่มเติมอยากให้ test เกมแบบจะเพิ่มเกมเข้าไปอีกหน่อยพี่สัก5ตา6ตาให้เห็นจะๆเลยเป็นยังไงเหมือนคลิปอื่นๆอย่างเงี้ยนะครับก็ขอกันเข้ามาได้นะครับผมจะได้แวะทำไว้ให้หรืออยากจะให้ test กล้องแบบว่าจะดวลๆกับตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้แล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะหรือเพื่อนๆที่ใช้อยู่อยากจะเข้ามาแนะนำพูดคุยเพิ่มเติมบอกแนะนำบอกต่อคนอื่นในคอมเมนต์ก็เล่ากันได้เลยนะครับผมฝากด้วยแล้วกันนะคนอื่นจะได้แวะเข้ามาดูพิจารณาเพิ่มเติมเสริมกันไปแล้วกันนะครับผมจะได้ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะที่เข้ามาช่วยกันตอบนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนฝากกด Subscribe นะครับให้กับ Channel อาตี๋รีวิวไว้ด้วยนะจะได้มาอัปเดตแล้วก็เจอคลิปแบบเนี้ยเรื่อยๆเลยนั่นเองนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานอาตี๋รีวิวในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ